อันนี้เนี่ยจะเป็นบ้านลูกค้านะคะที่สร้างกับ Ready Home เหมือนกัน บ้านหลังนี้เนี่ยที่ตกแต่งกับทาง Neo เนี่ยจะมีห้องนั่งเล่น ห้องครัว ห้องนอนข้างล่างนะคะของห้องนอนผู้สูงอายุ แล้วก็จะมี ห้องนอนข้างบนนะคะอีก สาม ห้อง ห้องนอนข้างบนเนี่ยจะเป็นห้องนอนใหญ่ แล้วก็มีห้อง walk-in closet แล้วก็มีห้องนอนลูกสาวลูกชายนะอ่าโทษนะคะห้องนอนลูกสาว ก็จะมี walk-in closet ในตัวเช่นกัน แล้วก็จะมีห้องพระ ตรงนี้เนี่ยในทุกห้องนอนเนี่ยเราก็จะเน้นการตกแต่งที่ หลังนี้เนี่ยลูกค้าจะชอบคิ้วคลาสสิกหน่อย เราก็จะมีการใส่คิ้วโดย interior เนี่ยจะออกแบบให้ว่าคิ้วตัวไหนจะใหญ่จะเล็กจะกี่เซนติเมตร คือต่อบานหนึ่งเนี่ยเราก็จะมีรายละเอียดให้นะคะว่า ควรจะเป็นคิ้วไซส์ไหนถึงจะเหมาะสม แล้วบางทีเราก็จะมีทำบาน mock up ให้ลูกค้าดู อย่างห้องครัวไทยข้างล่างเนี่ยนะคะก็จะเป็นบาน high gloss นะคะ เราก็หล่อเคาน์เตอร์ปูนโดยตรง แล้วก็ตัวเคาน์เตอร์ปูนเนี่ยเราก็มาทำตู้เป็นพาสวูดนะคะสวมเข้าไป เพื่อกันเปียกกันชื้นกันเชื้อรา ก็สำหรับบ้านนี้เนี่ยถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเราส่งคลิปใหม่มาให้ดูกันนะคะ ขอบคุณค่ะ